إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أصلي وأسلم على عبدك ورسولك محمد اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد يقول الحق تبارك وتعالى في محكم الكتاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونبلوكم بالشر والخير وإلينا ترجعون وقال أيضا وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير اتق الله اتق الله اتق الله في السر والعلن พี่น้องผู้ศรัทธามาในอัลลอฮ์ทั้งหลายครับ ผมขอเตือนตัวของกระผมแล้วก็พี่น้องผู้ศรัทธามั่นในอัลลอฮ์ ให้มีความยำเกรงให้มีความตักวากับอัลลอฮ์เยอะๆเพราะความยำเกรงการตักวา จะเป็นใบเบิกทางเป็นกุญแจ นำมาซึ่งความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องครับ ครั้งหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินผ่านมัสยิด และได้พบชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในมัสยิด ซึ่งชายคนนี้ ก็เป็นซอฮาบะห์ของท่านรอซูลนะครับเป็นคนชาวอันซอร มานั่งในเวลาที่ไม่ใช่เวลาละหมาด ท่านรอซูลก็เข้าไปหาแล้วไปถาม ก็มองข้างหลังก็ไม่รู้แต่มองข้างหน้าก็รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นชื่อว่าอบูอุมามะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามท่านอบูอุมามะว่า ยาอบูอุมามะ มานั่งในมัสยิดทำไมในเวลาที่ไม่ใช่เวลาละหมาดอบูอุมามะก็ตอบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ยารอซูลุลลอฮ์ นี่ฉันเครียด ฉันมีปัญหา ฉันมีทุกข์ ฉันมีหนี้มากมายเหลือเกิน ฉันไม่รู้จะ หาทางออกยังไง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สอน ลืมไปแล้วหรือ ฉันเคยบอกพวกท่านทั้งหลาย ในเมื่อลืมไปแล้วก็จะบอกมีอยู่8คำ เอาไปใช้ และหนี้สินต่างๆนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะช่วยให้ ง่ายดายในการดำเนินชีวิต ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าให้อ่านดุอาต้นนี้ อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะ มินัลฮัม วัลฮุสนี ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าโอ้ยาอัลลอฮ์ ฉันขอความคุ้มครองจากท่าน ให้พ้นจากฮัมมี่ก็แปลว่าวิตกกังวลสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ใช่เฉพาะนี่แหละครับทุกๆเรื่อง ที่พี่น้องมีปัญหา มนุษย์เรานั้นมีสิทธิ์ที่จะวิตกกังวลได้ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเครียด นี่อันนี้คือฮัมมุนส่วนฮุสนุนก็คือเศร้าโศก เสียใจ เรื่องอะไรนะครับพี่น้องเรื่องที่ผ่านมาในอดีตทำไปแล้วแม่มัน ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลยเสียใจ แต่พี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันมีดีแล้วมันก็ไม่มีไม่ดีควบคู่กันไป สองคำแล้วนะครับคำที่หนึ่งคือฮัมมุน ว่าฮุสนุนวิตกกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กับฮัมมุนฮุสนุนก็คือเสียอกเสียใจในสิ่งที่ผ่านมา วาอูซุบิกะมินันอาจซีวัลกัสลี โอ้ยาอัลลอฮ์ ฉันขอความคุ้มครองจากพระองค์ ให้พ้นจากความหมดความสามารถ อาจซุนก็คือสวนั่นเองหมดเรี่ยวหมดแรง ไม่มีกำลังบังชาขอพระองค์ทรงให้ขอพระองค์ทรงคุ้มครองฉันให้พ้นจากสิ่งนี้เถิด ก็คือหมดเรี่ยวหมดแรง วัลกัสลีก็คือ ขี้เกียจมีเรี่ยวมีแรงแต่ไม่ทำอะไรเลย ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ คำที่ห้าที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนก็คือวะอาอูซุบิกะ มีนันยุบ วัลบุค ฉันขอความคุ้มครองจากพระองค์ ให้พ้นจากความขี้ขลาด มุสลิมนั้นต้องมีความกล้าหาญ มุสลิมนั้นจะต้องมีพลังกำลังมีความกล้าหาญที่จะเผชิญกับความถูกต้อง เผชิญกับความจริง ไม่ใช่เป็นคนอยู่แต่ข้างหลังขี้ขลาดขี้กลัว อัลลอฮ์ให้ความกล้าให้ความกล้าหาญเกิดขึ้นในหัวใจของผู้ศรัทธาทุกๆคนแต่เรากลับไม่ได้ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ กลัวนู่นกลัวนี่หลบนู่นหลบนี่ อันนี้เขาเรียกยุบ วัลบุกบุกก็คือขี้เหนียวตานีขี้เหนียว ไม่ยอมควักไม่ยอมจ่ายไม่ยอมให้ทั้งที่สิ่งต่างๆเราเนี่ยเรามีเยอะแยะ เก็บเอาไว้สะสมเอาไว้สุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่กับเราสุดท้ายมันก็กลายเป็นของลูกหลานสุดท้ายมันก็เป็นของคนรับมรดก คำที่เจ็ดที่นบีใช้ขอก็คือ วาอูซุบิกะ มินกอลาบะติดได วะกอฮริริยาน โอ้ยาอัลลอฮ์ขอพระองค์นั้นทรง คุ้มครองข้าพระองค์ให้พ้นจากหนี้สินอีลิงตุงนัง หนี้สินอันมากมาย ที่ทำไปแล้วก็ขาดทุนทำไปแล้วก็เป็นหนี้ไม่มีโอกาสที่จะใช้แต่เจตนาจะใช้ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ทางออก วะกอฮริริยาน ก็ถูกรังแก ถูกกลั่นแกล้งถูกอาธรรม ถูกสารพัดอย่างนี่คือกอฮริริยานมาจากหลายๆด้านมาจากหลายๆทิศ นี่คือดุอาที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนอบูอุมะห์ให้ไปอ่าน ทุกๆเช้าทุกๆเย็นทุกๆเช้าทุกๆเย็นเราจะต้องมีความผูกพันเราจะต้องมีความใกล้ชิด เราต้องมีความมั่นใจว่าอัลลอฮ์นั้นคือที่พึ่งที่จะให้ทางออกกับเรา นี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเรา เพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างเราขึ้นมา แล้วให้เรามีแต่ความสุขตลอดเวลา และอัลลอฮ์ก็ไม่ได้สร้างเราขึ้นมาให้เราจมปักอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลาทั้งสุขและทุกข์นั้นล้วนแล้วแต่คือการทดสอบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า วะนับลูกุมบิลค็อยริวะชัร วะนับลูกุมบิลชัรวัลค็อยวะอิไลนาตุรญาอูน เราจะทดสอบพวกท่านทั้งหลาย ไม่ว่าใครก็ถูกทดสอบหมด ทดสอบมากทดสอบน้อย อัลลอฮ์ทดสอบหมด ทดสอบเรื่องความดีมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะอัลลอฮ์ก็ทดสอบ อัลลอฮ์ได้ให้โอกาสท่านแข็งแรงท่านทำอะไรเพื่อศาสนาท่านทำอะไรเพื่อสังคมท่านทำอะไรเพื่ออัลลอฮ์บ้างสุขภาพแข็งแรงนะอัลลอฮ์ทดสอบนะ อัลลอฮ์ไม่ได้ให้พวกท่านนั้น มา เล่นหรือว่ามาใช้ชีวิตแบบว่าสนุกไปวันๆแต่อัลลอฮ์สร้างเราขึ้นมาเพื่ออะไรทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ ดุนยานี่คือดารุลอิบาดะห์ดารุลอามันนะครับวะลานับลูกุมบิลชัรริวัลค็อยเช่นเดียวกัน เราอาจจะถูกทดสอบในเรื่องหลายๆเรื่อง เรื่องธุรกิจ เรื่องปัญหาในครอบครัวเรื่องภรรยาเรื่องลูกๆเรื่องสุขภาพพลานามัย อัลลอฮ์ทดสอบหมดอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์นั้นจะทดสอบพวกท่านทั้งหลายเรื่อยกับความชั่ว สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ความดีนะครับวะอีไลนะ การทดสอบที่พระองค์จะทดสอบนั้นทั้งดีและชั่วนั้นพวกท่านทั้งหลายจะต้องกลับไปหาเรา วะอีไลนะตุรยาอูนพวกท่านทั้งหลายนั้นจะต้องกลับไปหาเราทุกๆคน และจะต้องถูกถามถึงสิ่งที่ว่า อัลลอฮ์ทดสอบแล้วเรานั้น เอาชนะการทดสอบไปได้อย่างไร อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่า การที่เราถูกทดสอบเนี่ย เราต้องพิจารณา เราต้องคิด ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบกับเราเนี่ย เราทำมาด้วยกับน้ำมือของเราหรือเปล่า เราทำมาด้วยกับตัวของเราหรือเปล่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาอัศอบะกุมมินมุซีบะตินสิ่งที่มาประสบกับพวกท่านทั้งหลายนะฟะบิมากาซะบัตไอดีกุม มันมาจากน้ำมือของพวกท่านทั้งหลาย มากมายเหลือเกินลองนั่งคิดดูสิ ตั้งแต่บรรลุนิติภาวะ จนกระทั่งอายุปูนเนี่ย30 40 50เนี่ย อะไรที่มาประสบกับเรา อะไรที่มาประสบกับเราเยอะแยะไปหมดเลย วยะฟูอันกะซีร ที่หลายๆเรื่องที่อัลลอฮ์ไม่ทดสอบก็มี ทั้งๆที่เรานั้นทำบาปทำผิดมาเยอะแยะ อัลลอฮ์เพียงแค่ทดสอบบางเรื่องบางราวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่อีกหลายๆเรื่องอัลลอฮ์ปล่อยอัลลอฮ์ทิ้งอัลลอฮ์ไม่คิดบัญชีอัลลอฮ์ไม่เอาอภัยให้วายะฟูอันกะซีร เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮ์ทดสอบเรา ไม่ใช่ทดสอบเฉพาะเราเท่านั้นนะครับทุกๆคน ที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมานะครับตั้งแต่นบีอาดัมเรื่อยมาจนกระทั่งถึงพวกเราเนี่ยและกระทั่งถึงกิยามะฮ์อัลลอฮ์ก็จะทดสอบ ในเมื่อทดสอบแล้วเนี่ย พี่น้องครับอุลามะได้พูดเอาไว้ว่าหรืออุลามะได้หาทางออกให้กับผู้ที่ถูกทดสอบ ที่กำลังถูกทดสอบเนี่ย ผมไม่ต้องบอกว่ามันคืออะไรที่เรากำลังถูกทดสอบบางครั้งข่าวโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะเลย บางครั้งบางคราวเรื่องทรัพย์สมบัติเยอะแยะเลยบางครั้งบางคราวเรื่องธุรกิจการงานเยอะแยะเลย บางครั้งบางคราวเรื่องลูกหลานในครอบครัวเยอะแยะเลยสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเป็นสิ่งที่ดีฮัมดุลิลลาห์ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีฮัมดุลิลลาห์นี่คือผู้ศรัทธาจะต้องกล่าวอย่างนี้ เมื่อสิ่งดีมาประสบกับเขาเขาก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์บิเนียมะติฮีตะติมุสซอลิฮาต บรรดาการสรรเสริญการบรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของเราผู้ทรงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ลงเอยด้วยดีนี่ถ้าสิ่งดีมาประสบในทางตรงกันข้ามถ้าสิ่งที่ไม่ดีมาประสบอย่าไปตีโพยตีพาย อย่าไปโวยวาย ต้องกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮานบรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ฉันยอมรับ ทุกสถานภาพเพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบนั้นอัลลอฮ์จะลบล้างบาปและจะยกสถานภาพของเราให้สูงขึ้น ผู้ศรัทธานั้นเขาจะไม่ตีโพยตีพาย ผู้ศรัทธานั้นเขาจะอดทน อดทนและอดทนดังนั้นบรรดาอุลามะหลายๆท่านได้เขียนพอสรุปออกมาว่าวิธีการที่จะทำให้การทดสอบนั้นแผ่วเบาลง เขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง อดทน อดทนเพราะการอดทนนั้นเป็นกุญแจนำไปสู่ความสำเร็จ อดทนให้เยอะๆมองคนที่เขาแย่กว่าเรา แล้วเราจะรู้ตัวเองว่าเรานั้นมีค่ามากกว่าเขา บางคนพิการ บางคนไม่มีบ้านจะอยู่ บางคนลูกเต็มไปหมดเลย เขาก็อยู่ได้ แต่เรา กลับมีทั้งบ้านมีทั้งงานมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราก็บ่นโวยวายอัลลอฮ์ทำไมถึงทดสอบฉันเยอะเหลือเกินนะทดสอบไม่ได้หยุดเลยเดี๋ยวก็ทดสอบเดี๋ยวก็ทดสอบเดี๋ยวก็ทดสอบ ไปดูคนเหล่านั้นเขาไม่เอ่ยปากสักนิดหนึ่งว่าฉันถูกอะไร เพราะฉะนั้นกุญแจ หรือข้อที่หนึ่งที่จะทำให้การทดสอบนั้นแผ่วเบาลงก็คืออดทน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ารายงานโดยอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสนะครับ อินนันนัสรมาอัสซับ แท้จริงความสำเร็จต่างๆน่ะ จะตามมา ควบคู่ไปกับความอดทน ยิ่งถูกทดสอบมากเท่าไหร่ยิ่งมีความคิดความอ่านยิ่งถูกทดสอบมากเท่าไหร่ยิ่งเข้าใจปัญหายิ่งถูกทดสอบมากเท่าไหร่ยิ่งมีทางออกกับปัญหาเพราะฉะนั้นอดทนอดทนแล้วก็อดทนนะครับ อัลลอฮ์ได้กล่าวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีนแท้จริงอัลลอฮ์นั้นอยู่กับคนที่อดทนนะยิ่งอดทนมากเท่าไหร่อัลลอฮ์ยิ่งอยู่กับเรายิ่งอดทนมากเท่าไหร่อัลลอฮ์ยิ่งอยู่กับเรายิ่งอดทนมากเท่าไหร่อัลลอฮ์อยู่กับเรา เพราะอัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์จะทดสอบทุกๆคน ไม่ได้สร้างพวกท่านทั้งหลายขึ้นมาและให้กล่าวว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลแล้วก็จบ ไม่ใช่แค่นั้น อัลลอฮ์สร้างเราขึ้นมา ให้กล่าวให้ศรัทธาและลงมือปฏิบัติและตะวักกัลอัลลอฮ์นะครับข้อที่สอง อย่าหมดหวัง อย่าสิ้นหวังเราหมดหวังกับคนนู้นได้หมดหวังกับคนนี้ได้หมดหวังกับคนนั้นได้แต่อย่าหมดหวังกับอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณี เราก็รู้อยู่แล้วอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาเพราะฉะนั้นอย่าหมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สัญญาว่าอัลลอฮ์จะให้ทางออกอัลลอฮ์จะให้ทางออกแต่อย่ารีบร้อนแต่อย่ารีบเร่ง ที่ยังไม่ได้มาหรือว่าขอไปอาจจะเป็นอย่างอื่น หรือต่อขอไปอัลลอฮ์อาจจะไปให้ในวันกิยามะฮ์นี่คือการให้ของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นอดทน อดทนลาตักนะตูมินรอห์มะติลลาห์อย่าหมดหวังอย่าสิ้นหวัง อย่าหมดกำลังใจถึงแม้ว่าเราหมดกำลังใจกับพี่น้องของเราเพื่อนของเรา อัลลอฮ์ผู้ให้กำลังใจกับเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไร ยกมือขอดุอามีปัญหาอะไรก้มสุญูดขอต่อพระองค์นอกเวลาละหมาด นะครับ อย่าหมดหวังอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ ท่านนบียะกูบได้พูดกับบรรดาลูกๆของท่านนบียะกูบ ได้ใช้ให้ลูกๆนั้นไปตามหานบียูซุฟซึ่งหายไปหลายเป็นสิบสิบปีเลยนะครับ ลูกก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแต่พี่น้องของนบียูซุฟนะครับนบียะกูบก็พูดว่าอินนะฮูลาไตอัสมินรอห์มะติลละมินรูฮิลละอิลลากามุนกาฟิรินอย่าหมดหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์คนที่หมดหวังคือคนที่ปฏิเสธ เขาจะหมดหวังเขาหมดกำลังใจเขาไม่เชื่อในอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นผู้จะพระเจ้าเป็นคอลิกเป็นผู้ทรงสร้าง มีคุณลักษณะ99พระนามพี่น้องลองไปอ่านดู ทั้งเมตตาทั้งสงสารทั้งอภัยทั้งทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับข้อที่3นี่คืออุลามะได้พยายามเขียนรวบรวมเอาไว้ว่าวิธีการทำให้บาลานั้นแผ่วเบาลง นะครับ พอใจในการทดสอบ ยอมรับ คนที่เขาโดนขาแขนขาดอย่างที่ปาเลสไตน์เนี่ย อิสราเอลมันถล่มซะจนไม่เหลืออะไรสักสิ่งสักอย่างเนี่ย เรา โดนแค่เล็กๆน้อยๆฮัมดุลิลละ ฮัมดุลิลละ ท่องให้เยอะๆพูดให้มากๆฮัมดุลิลละฮัมดุลิลละฮัมดุลิลละ พอใจในการทดสอบ เพราะคนที่พอใจในการทดสอบนะผลตอบแทนของมันก็คือรางวัลอันมากมาย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอันอานัสบินมาลิกนะครับ อินนะอิซามัลยะซามะอะอิซามัลบะลา ยิ่งการทดสอบการตอบแทนอันยิ่งใหญ่อันมากมายนั้นมันขึ้นอยู่กับการทดสอบอันมากมายเช่นเดียวกัน มองไปดูนบี มองไปดูรอซูลมองไปดูบรรดาอัมบิยะล้วนแล้วแต่ถูกทดสอบทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่ถูกทดสอบทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอินนะอิซามัลยะซามาอิซามัลบะลา การตอบแทนอันมากมายนั้นมันจะควบคู่ไปกับการทดสอบอันมากมาย วะอินนัลลอฮะอิซาอะฮับบะเกามัน ให้รู้ไว้ด้วยนะ เมื่ออัลลอฮ์รักใครหรืออัลลอฮ์เมื่อรักใครขึ้นมาแล้วก็หรือรักหมู่ชนหนึ่งหมู่ชนใดแล้วก็นะครับอิบตาลาฮุมอัลลอฮ์จะทดสอบพวกเขาเหล่านั้น ฟะมันรอดียะ ใครพอใจไม่เป็นไรอย่าอัลลอฮ์ฉันทนได้ฉันยังทนได้ฉันยังทนได้ ฟะมันรอดียะฟาละฮูลีดอเมื่อท่านทนได้อัลลอฮ์ก็ ให้ได้ ให้ได้ให้ได้ ว่ามันสักคีตอฟาละฮูซุก แต่ถ้าหากการทดสอบมาประสบกับคนหนึ่งคนใดตีโพยตีพายโวยวายโอ้สารพัดอย่างมากมายเหลือเกิน ให้รู้เด้ อัลลอฮ์โกรธกริ้วนะ ไม่คิดในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ มากมายเหลือเกินนับไม่ถ้วน ให้คิดจุดๆนั้นไกลสิ่งที่ถูกทดสอบเนี่ยเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นเอง พี่น้องครับข้อที่สี่ ที่จะทำให้การถูกทดสอบนั้นแผ่วเบาลงก็คือ ขอลุกโทษต่ออัลเลาะห์เยอะ ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์เยอะๆขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์เยอะๆยิ่งใครขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์เยอะๆนั้นแน่นอนเหลือเกินการถูกทดสอบนั้น ก็จะ แผ่วเบาลงหรือห่างจากเขา วะมากานัลลอฮุมุอัซซิบะฮุมวะฮุมยัสตัฆฟิรูน ถ้าการขออภัยโทษอยู่กับคนหนึ่งคนใดหรือการขออภัยโทษอยู่กับหมู่ชนหนึ่งหมู่ชนใดแล้วเราก็แน่นอนเหลือเกินการลงโทษนั้น อัลลอฮ์จะให้แผ่วเบาลงหรือไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเอง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันละซิมัลอิสติฆฟารยะอัลลอฮุละฮูมินกุลลุดอยยิกินมัครยะ วะมินกุลลิฮัมมินฟารยะวะรอซะกะฮูมินไฮซุลายะฮตัซิบ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใครที่ปากเขานั้นเปียก ไปด้วยการขออิสติฆฟาร ในยามที่เขาว่าง ไม่ได้มีธุระไม่ได้ทำอะไร กล่าวซิกรุลลอฮ์กล่าวอิสติฆฟารกล่าวซิกฟารมากๆนะครับผลของมันก็คืออัลลอฮ์จะทำให้กุลูดอยยิกินมัครยาทางแคบปัญหามากปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะจะมีทางออก ดอยยิกินคือสิ่งที่แคบ ปัญหาทุกอย่างจะมีทางออก วะมินกุลลิฮัมมินฟารยา และความเศร้าโศก วิตกกังวลสิ่งที่มันจะเกิดข้างหน้านั้น มันจะทำให้ท่านสบายใจ วะรอซะกะฮูมินไฮซุลายะฮตัซิบ และอัลลอฮ์จะประทานริสกีให้กับ คนที่กล่าวอิสติฆฟารเยอะๆโดยที่ไม่คิด ไม่คารนานับมันได้มาจากหลายๆทิศหลายๆทาง นี่คือความประเสริฐของคำว่าอิสติฆฟารความประเสริฐของการกล่าวอิสติฆฟารนะครับ การบริจาค นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนมี เพราะคนมีนั้นอัลลอฮ์ใช้ให้บริจาคเยอะเพราะการบริจาคนั้นจะดับความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนัสซอดะกะตะ ละตุตฟิอุลกอดะบัลร็อบวะตุตฟิอุลไมตะตัสซู พี่น้องทราบไหมว่าการบริจาคนั้นดับความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์นะทำไมล่ะครับพี่น้องเราไปคิดดูเนี่ยมาที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยบางคนมี10 ล้านบางคนมี20 ล้านบางคนมีทุกสิ่งทุกอย่างรถใหญ่โตมโหฬารมากมายเหลือเกินเนี่ยมัดของอัลลอฮ์ทั้งนั้น เพียงแค่ บางส่วนไม่ได้เยอะ จ่ายไม่หนทางของอัลลอฮ์ จ่ายไม่ได้หนทางของอัลลอฮ์ช่วยเหลือสังคม คนที่เขาไม่มีเยอะแยะเนี่ยถ้าเราทำไปเนี่ยจะทำให้บลอการทดสอบของเรานะถูกที่เราถูกทดสอบแผ่วเบาลงแผ่วเบาลงแผ่วเบาลง นะครับเพราะฉะนั้นอินนัสซอดะกะตะละตุดฟิอุลกอดะบัลร็อบแท้จริงการบริจาคนะจะดับความโกรธกริ้วของพระผู้อภิบาลวะตะฟุนไมตะตะซู การบริจาคดับความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์นะแค่นี้พอจะทำให้บั้นปลายชีวิตของเรานั้นนะ ตายแบบสบาย ตายแบบสบายคือตายในศาสนาตายในหนทางของพระองค์ตายในการิมะชะฮาดะห์ตายด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นี่คือผลของการบริจาค ผลของการบริจาคพี่น้องอย่าดูถูกการบริจาคนะ พี่น้องจะพูดขึ้นมาเอ๊ะฐานะเราไม่เหมือนกันนี่ คนนี้เขารวยเนี่ยฉันจนอบูซัรเคยถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ คนรวยเขาก็บริจาคได้นี่คนจนจะไปบริจาคได้ไงอ่ะไม่เป็นไร มีทางออกกับการบริจาคการบริจาคบางครั้งก็เป็นทรัพย์การบริจาคบางครั้งก็เป็นการซิกรุลลอฮ์ท่านนบีบอกไปซิกรุลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์33อัลฮัมดุลิลลาห์33อัลลอฮุอักบัร34และถ้าหากว่าคนรวยเขารู้ตรงนี้ด้วยเขาก็ทำด้วยล่ะ มันก็ไม่เท่ากันอีกท่านรอซูลบอกว่าอยู่ที่ใจแล้ว อันนี้ถ้าใจเขาลิ่นแล้วใจเขาบริสุทธิ์มอบกับอัลลอฮ์ มันก็เท่ากันเพราะฉะนั้นทุกอย่างนั้นอยู่ที่ใจนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ6ข้อนะครับข้อสุดท้ายพยายามขอดุอา พยายามขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์คือที่พึ่งของเรา อัลลอฮ์คือที่พึ่งของเราจำเอาไว้อัลลอฮ์คือคอลิกส่วนเราคือมักรู อัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้างเราคือสิ่งถูกสร้าง อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตารอห์มานรอฮีมผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณี ขอดุอา ยามทุกข์ขอดุอายามสุข ขอดุอา ยามไม่มีทางออกอาบน้ำละหมาด ไปละหมาด2 รักอัตในเวลาที่ไม่ใช่เวลาละหมาดสุญูดนานๆขอไปเถอะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า อัมไมยูยีบุนมุตตัรอิซาดะอาฮุวะยุกซิฟุสซู จนกระทั่งถึง ท้ายอายะคืออาอิลาฮุนมาอัลลอฮ์กอลีลันมาตะซักกะรุน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ามีใครไหมนี่เป็นคำถามนะครับมีใครไหมที่จะตอบรับ คนที่ไม่มีทางออก คนที่ไม่มีทางออกคนที่ถูกรังแกถูกกลั่นแกล้งเนี่ย เป็นดูอาของคนที่ถูกซอเลมเขาจะยกมือขอดูอาต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์มีใครบ้างไหม ที่จะปลดทุกข์ คลายความทุกข์ ให้ออกจากอุปสรรค แล้ว ตอบรับดุอาแล้วก็เปิดเผยสิ่งชั่วร้ายของคนที่ซอเลม อายะ ท้ายอายะบอกว่าอาอิลาฮุนกอยรุลลอฮ์ เป็นคำถามที่อัลลอฮ์ถาม มีพระเจ้าอื่นใดจากพระองค์กันนั้น หรือมีใครที่จะปลดทุกข์อันนี้ได้หรือกอลีลันมาตะซักกะรุนน้อยคนละเกิน ที่จะ คิดถึงสิ่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องสรุปแล้วคืออุลามะได้รวบรวมเอาไว้ว่า จะทำให้บาลานั้นแผ่วเบาลงก็คือหนึ่งอดทนสองอย่าหมดหวังสามพอใจสี่ขออิสติกฟาร์ห้า ขอดุอาหก แล้วก็พอใจในสิ่งที่ถูกทดสอบก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้เรานั้น มีความหนักแน่น มีความจริงใจมีความบริสุทธิ์ เมื่อมีความทุกข์เข้าหาอัลเลาะห์ เมื่อมีความสุขอย่าลืมอัลเลาะห์ถ้าหากเป็นอย่างนี้แล้วก็พี่น้องครับอัลเลาะห์นั้นทรงรักและก็พอใจเราอักูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมกุดดะอูร็อบบะกุมอินนะฮูฮุวะกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีฮะดานาวะมากุนนาลินะฮตะดีลาลาอันฮะดานัลลอฮ์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อิลาฮุนอาวะลีนวัลอาคิรินวะอัชฮะดุอันนะนบียนามุฮัมมัดอับดุฮุวะรอซูลุ อัรซะเราะฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักลิยุซฮิเราะฮูอะลัดดีนกุลิฮิวะลากะลิฮัลกาฟิรูนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาวะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัตตาอิบุมินัซซัมกะมันลาซัมบะละอัลลอฮุมมักฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตฮุมอะฮยาวัลอัมวาตอินนะกะซามีอุมมุญิบดาวะยาร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมมักฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนะมินัลคอซิรีนร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาญินาวะซุรริยาตินากุรตะอายุนินวัจญะอันนาลิลมุตตะกีนะอิมามะร็อบบะนาลาตุอาคิสนาอินนะซีนาเอาอักตะนาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอาซาบันนา วะซัลลัลลอฮุอะลานบียนามุฮัมมัดซุบฮานะร็อบบิกะอิซซะติอัมมายะซิฟูนวัสสลามุอะลัลมุสลิมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอะกิมิสศอลาฮะยารฮัม